ครับวิดีโอสาธิตการเปลี่ยนตัววันที่ของเครื่อง FRD-1000 นะครับ ครับในส่วนของขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราถอดตัว cover ด้านบนออกก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนในวิดีโอนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราถอดสายพานตีนตะขาบด้านบนออกนะครับโดยการเปิดเครื่องช้าๆที่ความเร็วต่ำๆนะครับ ครับเราทำการดึงสายพานออกมานะครับ สายพานตีนตะขาบเนี่ยก็จะหลุดออกมาได้นะครับ หลังจากนั้นปิด สวิตช์ เพื่อให้สายพานหยุดนะครับ เมื่อปิดสวิตช์แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววันที่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัวพิมพ์วันที่เนี่ยตัวที่เป็น expire date กับตัววันผลิตนะครับ มันจะอยู่ บริเวณใกล้ๆกับตัวลูกหมึกนะครับ ให้เราทำการถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถอดน็อต2ตัวนี้ออกด้วยกันนะครับ ครับก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ให้เราทำการถอดออกได้เลยนะครับ การเปลี่ยนลักษณะ ของ วันที่เนี่ยควรจะเปลี่ยน ตอนที่ ก่อนเริ่มทำการ ซีลนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดเราซีลไปแล้วแล้วถ้าเราทำการเปลี่ยนเนี่ย ตัวเปลี่ยนวันที่เองเนี่ยมันจะร้อนนะครับ การเปลี่ยนของเราก็จะยากนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น2ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับก็พอไขเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวร่องสำหรับการใส่นะครับร่องของการใส่เองเนี่ยก็จะมีเกลียวทั้งหมดอยู่สองข้างนะครับ ก็คือข้างด้านบนและด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีตัวหมุดนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของวันที่นะครับ ที่เราถอดออกมา ในการใส่วันที่เองมันจะเป็นตัวอักษรที่กลับด้านนะครับ ให้เราระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ การเปลี่ยนเนี่ยก็คือให้เราถอดลูกยางด้านบนนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนหมุด วันที่ที่เป็นทองเหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวลูกยางเนี่ยเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับขั้นตอนการใส่เราก็จะทำย้อนกลับเหมือนขั้นตอนในการถอดครับ ก็คือเอาตัว วันผลิตและวันหมดอายุเนี่ยไว้ด้านบนนะครับ ใส่เข้าไปตามให้ตรงร่องนะครับ ครับมันก็จะมีร่องใส่นะครับ อันนี้จะมีร่องใส่อยู่นะครับ ใส่เข้าไปให้ตรงร่องครับ เมื่อใส่เข้าไปให้ตรงร่องแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการไขน็อต2ตัวเมื่อกี้ที่เราถอดออกมานะครับ เราทำการไขน็อตนะครับ ทำการไขน็อตให้แน่นนะครับ ครับเมื่อเราคลายน็อต เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการเสร็จวิธีการในการเปลี่ยนตัวอักษร ในการพิมพ์วันที่นะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้ตัวอักษรพิมพ์วันที่เนี่ยเลื่อนออกมาด้านนอกนะครับ เราสามารถ ขยับได้นะครับ โดยการคลายน็อตตัวด้านในตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ มันจะสามารถเลื่อนออกมาได้นิดนึงนะครับ